ไป
โอ้โอ้โอ้
อุ้ย แม่กัดพ่อแล้ว
ผู้นั้นยังซอย หอมเลยหอมเลย หอมเลย
ช่วยพ่อ
ช่วยพ่อ
ลูกพ่อ ช่วยพ่อมันอ่ะ ป้าเป็นคำ ไปเลย บอกแม่ไปเลย
รักแม่ไหม ไม่ รักแม่ไหม
รักแม่ไหม นู่นนู่น
อยู่กับก้อยเหรอ
บอกให้
รักแม่ไหม
บอกให้แอนไปอยู่โน่นเลย เห็นไหม ให้แอนไปอยู่โน่นเลย
หาแม่
ไม่เอา
เดี๋ยวค่อยอุ้มมา
เอาไปหาหมด
เขาวะ
ไปหอดจมูกค่ะ ตามมือซิ หรือหอดถูกบ่ ตาหอดจมูก
ประมาณจากบ่าย 3ก่อนโอเคเหรอ
อาร์ตทำอะไรอยู่จ๊ะ เล่น เล่นอะไรนะ อ๋อ เล่นเกม โอ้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  โอ้โอ้ตายแล้วอาร์ตตายแล้วอาร์ตโอ้
แบ่งให้พ่อกินได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
กินได้ไหมคะ
บอกก่อนเอาหนูจะเอาไปให้เอง ให้พ่อนะคู่มาให้คนละอันนะลูกหยิบให้พ่อคนละอัน จ้าก่อน จ้าก่อน
หยิบให้พ่อด้วยหยิบให้พ่อค่ะ
จ้าก่อนจ้าก่อนด้วย นี่ของแม่ นี่ของแม่ แม่นี่ของแม่โอ้ยนี่ของแม่ จะป้องค่ะ มาเอาน้องเพชรมายายทำให้ก่อนลูกทำเหมือนกัน
จ๋าพอหยิบถุงขึ้นหน่อยลูกหยิบถุงขึ้นเนี่ย
มายายทำทรงผมให้ก่อน
เนี่ยในถุงเนี่ยค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจ๋าหยิบถุงขึ้นหน่อย
นั้นหลับตาเลย
แม่กินแล้ว
หลับตาแล้วมาหรือยังเอ่ย น้องเพชรมายังน้องเพชรอยู่ไหนเพชรอยู่ไหน เพชรอยู่นี่เองพลอยอยู่นี่เอง ดูเขาจะล้างจานนะ เขาจะล้างจานช่วยยายนะ อะไรนะลูก
โอเคโอเค
เจ็บจังเลย เจ็บจังเลย ฮะ บ้านมีเครื่องบินด้วยเหรอ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ฮะอุ้ยหมาป่า หมาป่าด้วย
ยังไม่มีใครทักเลยแม่รีบบอกก่อนว่ากินดอก
เมื่อเช้ามีบีแก๊สไปเขาไปเก็บมุ้งแกงทุเรียน
นำตะกอนหมู
อาทิตย์เช้าโพดบ่ผมบ่กินเลยมื้อเช้า
เนี่ย
บ่
แม่อันลูกอันลูกหน่วยหมูเต้ามันเป็นจืดๆเรื่องนี้มันหวาน